สถานที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงละ แปลและเรียบเรียงจากอรรถกถาขุททกนิกาย พุทธวงศ์ ก็พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละสถานที่สี่แห่งจริงอยู่ หนึ่ง โพธิบัลลังก์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละ เป็นสถานที่แห่งเดียวกันนั่นเอง สอง ไม่ทรงละการประกาศพระธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สาม ไม่ทรงละสถานที่เหยียบพระบาทครั้งแรก ใกล้ประตูเมืองสังกัสสะ ครั้งเสด็จลงจากเทวโลก สี่ ไม่ทรงละสถานที่วางเท้าเตียงสี่เท้า แห่งพระคันธกุฎีในพระวิหารเชตวัน พระวิหารเล็กก็มี ใหญ่ก็มี ทั้งพระวิหารก็ไม่ละ ทั้งพระนครก็ไม่ละ